สองยามภูมิใจเสนอ นวนิยายชีวิตยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์แห่งการประพันธ์ แม่อนง แผ่นดินของเรา ภาคปลาย ตอนที่หก บ้านเป็นสัญญาณและสัญลักษณ์ของชีวิตภายในความรกรุงรังของสนามหญ้าความเหี่ยวแห้งของบรรดาต้นไม้ที่หน้าตึกตลอดจนความเงียบเหงาที่ต้อนรับเธอขณะเมื่อรถผ่านเข้าไปทำให้คุณหญิงอดรู้สึกเยือกเย็นเข้าไปในหัวใจไม่ได้ว่าเหมือนหนึ่งย่างเข้าไปในบ้านร้างหรือป่าช้า ประตูหอนั่งเปิดอยู่หน้าต่างทุกบานเปิดออกแต่ภายในครึ้มเพราะบังแสงอาทิตย์ซึ่งลับลงไปทางเบื้องหลังตึกในชั่วขณะหนึ่งเธอยืนรีรออยู่ที่หน้าบันไดลังเลใจอยู่ว่าจะตรงเข้าไปนั่งคอยอยู่ในห้องนั้นจนกว่าจะมีใครออกมาหรืออ้อมไปออกหน้าตึกในซึ่งเป็นตึกที่เพทายอยู่ก็พอดีร่างร่างหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืดปรากฏขึ้นที่หน้าประตู คุณหญิงวินิตนฤปกรณ์รู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของผู้หญิงมากกว่าความเคยชินว่านั่นไม่ใช่พระวรนาถไม่ใช่สายสวรรค์ร่างสูงสูงร่างนั้นเหมือนหนึ่งเงาที่ฉายผ่านแสงสว่างไปติดอยู่กับฉากหลังอันดำมืดเบื้องหลังกรอบประตูเข้าไป แต่อีกก้าวเดียวจากเงานั้นเท่านั้นเธอก็ร้องออกมาเบาๆด้วยความอัศจรรย์ใจทำร้องครับผมเองเป็นคำตอบอย่างสุภาพเสียงต่ำและอิดโรย พบคู่กรณีของลูกชายในเวลาและสถานที่ซึ่งเธอไม่ได้คาดหมายเลยเช่นนั้นทำให้คุณหญิงอัดอั้นไปครู่หนึ่งจึงได้สติยกมือขึ้นรับการเคารพของเขา ฉันมาเยี่ยมแม่เพทายเธอตอบเชิญครับเชิญข้างในทุกคนกำลังอยู่ที่นั่นผินหมอแม่อึงและก็พยาบาลเขาตอบอย่างอ่อนใจน้ำเสียงนั้นเรียกสายตาของเธอชำเลืองปราดไปที่สังขารและใบหน้าของเขา อนิจจาห้าปีไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะนเรนผู้อดโซและโทรมไปเพราะเหล้าอย่างข่าวที่เธอได้รับไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะภัคคินีซึ่งเหลือแต่คราบของผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งหล่อนเคยเป็นอย่างสุดาบอกไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะแต่เจ้าคุณสามีของเธอเธอเองพระวรนาถและเพทายหากทุกคนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่โดยทั่วไปและเขาโดยเฉพาะเขาธำรงโรจนคุปผู้ได้ฉายาว่าชายใจพระ แน่ละเขาคือธำรงแต่เขาก็ไม่ใช่ธำรงอีกต่อไปชายซึ่งยืนอยู่ต่อหน้าเธอณบัดนี้เกือบไม่มีลักษณะอะไรของชายที่เธอรู้จักมาก่อนผมที่จรหูงอกประปรายไหล่ที่เคยกว้างห่อใบหน้าที่เคยเปล่งไปด้วยเปลวแดดก็เหี่ยวย่นจนกระดูกแก้มและขากรรไกรปนเป็นสันอย่างเดียวที่เป็นของธำรงคนเก่าก็อยู่ที่ในตาเท่านั้นในตาซึ่งอาจจะซ่อนความทุกข์ทรมานใดๆไว้ภายในแต่ก็ยังมีประกายแจ่มใสซึ้งและบอกอารมณ์ดี อาการเป็นยังไง เพทายนะเธอถามขณะที่เดินตามเขาไปผ่านห้องโถงใหญ่ซึ่งครึ้มสลัวและเยือกเย็นเขาส่ายหน้าช้าๆฟังตามเสียงหมอก็บอกว่ามีหวังน้อยเต็มทีเขาตอบ เจ้าตัวคนไข้เองก็ดูเหมือนจะรู้ดีเมื่อขอให้โทรเลขไปเรียกผมขึ้นมาถึงเมื่อสักครู่นี้เอง เสียงที่พูดช้าและเบาหายไปในลำคอจนกระทั่งสุดห้องโถงออกประตูหลังจึงได้พูดต่อ คุณหญิงทายออกไหมครับว่าเขาขอร้องอะไรผม สุภาพสตรีชราเงยหน้าขึ้นชำเลืองดูเขานิดหนึ่งแล้วก็สั่นศีรษะ มันเกี่ยวกับเรื่องภักคินีเขาบอกทันใดนั้นเองก็พอดีสายสวรรค์เดินลงบันไดมาที่หน้าเฉลียงตึกใน ประเดี๋ยวก่อนคุณหญิงกระซิบรอฉันอยู่ที่หอนั่งก่อนมีเรื่องสำคัญจะพูดกับเธอด้วย ต่อจากนั้นก็หันไปรับไหว้สายสวรรค์แล้วเดินตามหญิงสาวขึ้นไปชั้นบน อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาพร้อมด้วยนิตาที่ยังแดงก่ำเหมือนผ่านการร้องไห้มาใหม่ๆคุณหญิงพระยาวินิตนฤปกรณ์ก้าวเข้าไปในหอนั่งซึ่งหนุ่มใหญ่นั่งคอยอยู่ บอกฉันหน่อยหรือทำลงว่าทำอย่างไรฉันจะใช้กรรมเวรแทนนเรนเขาได้ เธอมองหน้าชายหนุ่มเหมือนหาคำตอบแต่เขาก็ไม่มีคำตอบอะไรจะให้ ชั่วอึดใจหนึ่งเต็มๆที่เธอยืนอยู่ที่นั่นเสียงซึ่งสั่นน้อยๆแผ่วเบารำพันถึงความทุกข์ทรมานต่างๆที่เธอได้รับในฐานมารดาที่รักลูกอย่างสุดสวาทขาดใจ ในฐานผู้รับผิดชอบในการกระทำของลูกคนนั้นซึ่งก่อกรรมทำเข็ญให้แก่คนทั่วไปภาพของเพทายผายผอมหายใจระรวยหลับตานอนแบบอยู่บนเตียงไม่สามารถจะห่างไปจากความทรงจำของเธอได้ ทุกคนดูเต็มไปด้วยความทุกข์ทุกหนทุกแห่งดูเต็มไปด้วยความทรมานหนักเข้าก็อ่อนใจเธอหย่อนกายลงบนเก้าอี้ตรงหน้าเขาหยุดนิ่งไปนานเมื่อเอ่ยขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นสงบนิ่งเป็นปกติอ่อนโยนและสุภาพ ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นเป็นต้นมาฉันยังไม่มีเวลาพบเธอแต่ลำพังจนครั้งเดียวเธอว่าเปล่าเปล่าอย่าเพิ่งพูดอย่าเข้าใจผิดว่าฉันมีเจตนามาแก้ตัวแทนพ่อแดงหรือขอให้เธอยกโทษให้เขาฉันเข้าใจเธอดีทำลงว่าเธอไม่ปรารถนาที่จะให้ย้อนกลับไปสู่เรื่องนั้นอีกเธอพยายามจะลืมอย่างที่เจ้าคุณของฉันพยายามจะลืมถ้าฉันเป็นผู้ชายก็คงจะทำให้อย่างนั้นแต่มันต่างกันการสลัดเจ้าแดงออกไปจากความคิดจึงออกกระทำได้ยากถึงงั้นฉันก็เคยพยายามถ้าเธอเป็นฉันเธอจะทำอย่างไงทำลง แต่คำปรารภนี้เขาไม่มีคำตอบอะไรจะให้แก่เธอเช่นเดียวกัน ธำรงคงได้แต่ฟังอยู่ที่นั่นบนเก้าอี้ยาวในเงาสลัวของมุมห้องซึ่งเกือบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกว่าห้าปีก่อน ถอนใจและประสานมือทั้งสองไว้ด้วยกันแน่น ไม่ต้องตอบเพราะฉันไม่ต้องการคำตอบของเธอเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าแดงคุณหญิงกล่าวต่อไป สิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอร้องเธอในขณะนี้เกี่ยวกับ กับภัคคินีคนเดียวเธอคงจะไม่ปฏิเสธว่าไม่รู้รักแค่รักใครเอาเสียเลยว่าเขาถูกทอดทิ้งโดยไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้รับความเอาใจใส่ต้องต่อสู้กับชีวิตลำเค็ญอย่างที่ไม่เคยได้รับครับผมทราบข่าวอยู่เหมือนกันเป็นคำตอบเรียบๆโดยปราศจากความรู้สึกอะไรจนกระทั่งคุณหญิงเอะใจสายสวรรค์เล่าให้ฟังวันนี้เองว่าพบกับคุณสุดาเขาล่องแก่งลงมาจากเหนือพบกันที่ปากน้ำโพคืนไฟไหม้ พอทำลงจะทำยังไงต่อไป คุณหญิงพยายามอย่างยิ่งที่จะจับสีหน้าและความเปลี่ยนแปลงในกิริยาของเขาแต่ผลที่ได้รับทั้งสิ้นก็เพียงร่างอันนิ่งของธำรงซึ่งเปรียบเหมือนหุ่นยนต์กลไกเท่านั้น ผมมีทางเลือกหรือครับตราบใดที่เขายังพอใจชีวิตเช่นนั้นอยู่คุณสุดาเล่าให้สายสวรรค์ฟังว่าเขาปฏิเสธความช่วยเหลือใดๆที่คุณสุดาพยายามจะให้ นั่นเพราะสุดาเป็นสุดาแต่เธอเป็นผัวของเขา มือของธำรงซึ่งประสานกันอยู่บนตักคลายออกเอื้อมไปจับเท้าแขนเก้าอี้ไว้แน่นผัวแก่ที่ถูกขว้างทิ้ง ความขมขื่นใดๆที่เคยอดกลั้นไว้ได้ออกมากรุ่นอยู่ในน้ำเสียงนั้นจนคุณหญิงตกใจผัวแก่ที่เขาไม่ต้องการ ฉันเสียใจทำลงเสียใจจริงๆเสียงของคุณหญิงปลอบโยนเหมือนพูดกับเด็กมากกว่าจะพูดกับผู้ใหญ่ เธอจะต้องไม่เข้าใจผิดว่าเพราะฉันเป็นแม่ของเจ้าแดงฉันจะต้องเป็นแม่ตลอดไป ฉันอาจจะเป็นแม่แต่ฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนอย่างผู้หญิงทั้งหลายชีวิตหนึ่งของเจ้าแดงถูกทำลายไปแล้วเหตุไฉนจึงปล่อยให้อีกหลายชีวิตพลอยวอดวายไปด้วยอีกเล่าชีวิตของเพทายชีวิตของภัคคินี มันไม่เป็นการฉลาดกว่าหรอกเหรอที่เราจะช่วยชีวิตเหล่านั้นไว้ในขณะที่โอกาสยังมีอยู่เธออาจจะเห็นเป็นของประหลาดที่มาพูดเช่นนี้กับเธอแต่ก็เป็นความปรารถนาของฉันจริงๆเพราะอย่างที่บอกมาแล้วฉันเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นเองผู้หญิงซึ่งเสียลูกคนหนึ่งไปแต่ก็ทนไม่ไหวที่จะเห็นอีกหลายชีวิตย่อยยับเพทายยังมีหวังจะอยู่ถ้าภัคคินีกลับมาหมอพูดกับฉันเมื่อกี้นี้เองเขารู้พระวรนาถรู้ยายอึ่งก็รู้เพียงแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยขึ้นมาอย่างจริงจังเท่านั้นฉันเห็นแต่เธอคนเดียวทำรงที่จะบันดาลให้ปาฏิหาริย์ที่ทุกคนคอยอยู่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาได้มันอาจจะเป็นการขอร้องที่เกินไปเพราะเกี่ยวกับการเสียสละความคารวะตัวเองของเธอแต่ชีวิตหลายชีวิตแขวนอยู่ที่การตกลงใจของเธอเท่านั้นฉันจึงคิดว่าเธอคงจะไม่ขัดข้อง ขัดข้องธำรงอยากจะร้องออกมาสุดเสียงด้วยความโทมนัสราวกับว่าชะตากรรมของเพทายและทุกคนอยู่ที่การตัดสินใจของฉันทั้งนั้นเขาคิดทั้งทั้งที่เรื่องทั้งหลายแหล่ไม่ได้เกิดจากเขาจนนิดเดียวต่างว่าฉันจะปฏิเสธเขาคิดอีกแล้วอารมณ์ก็เลื่อนลอยไปสีหน้าและกิริยาท่าทีที่อ่อนเปียกโผเพเหมือนตาแก่ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ความสูญเสียภัคคินีไปอาจจะทำให้หลายคนได้รับความปวดร้าวทรมานถึงกระนั้นก็ไม่รุนแรงลึกซึ้งอย่างเขาซึ่งหัวใจเหมือนแผ่นดินที่ถูกฟ้าผ่าเป็นครั้งที่สอง ขัดข้องวาจาของคุณหญิงคำนั้นเหมือนฝันร้ายที่เขาพยายามลืมกลับมาสู่ความทรงจำอีกอ๋อคุณหญิงทราบดีจะโดยเจตนาคิดถึงชีวิตลูกหรือชีวิตเพทายก็ตามว่าเขาไม่มีทางที่จะปฏิเสธการขอร้องของเธอได้ตราบใดที่เขายังเป็นเขาและเธอก็คิดถูกประหลาดและน่าขบขันอะไรเช่นนั้นในการที่จะได้รับการขอร้องจากแม่ของลูกซึ่งเป็นผู้ทำลายชีวิตของเขา ครั้นแล้วก็รู้สึกเย็นเยือกเข้าหัวใจเมื่อได้คิดว่าจากการขอร้องของเธอนั่นเองแสดงถึงความจริงใจของความหวังดีที่คุณหญิงมีต่อหญิงผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองเพียงใด ธำรงรู้ดีว่าเป็นการสุดวิสัยที่เขาจะปฏิเสธท่านได้รู้ดีตลอดไปถึงการข้างหน้าว่าเขาจะต้องประสบอะไรบ้างในการติดตามภัคคินีให้กลับลงมาความปรารถนาเดียวอันทรมานหัวใจที่เขาพยายามดับได้ด้วยความลำบากยากเย็นตลอดเวลาห้าปีล่วงมาแล้วรู้ดีจนกระทั่งว่าอะไรบ้างจะรอหน้าหล่อนอยู่ในกรณีที่ภัคคินีลงมาจริง แต่ข้อนั้นก็เป็นเพียงความคาดหมาย ธำรงไม่มีความสงสัยเลยแม้แต่น้อยหนึ่งในความรักอันลึกซึ้งที่หล่อนมีต่อมารดาผู้บังเกิดเกล้าขณะเดียวกัน เขาก็รู้จักภัคคินีพอที่จะรู้ต่อไปด้วยถึงความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจใดๆอย่างไรก็ดีเขาตอบคุณหญิงด้วยเสียงซึ่งเลื่อนลอยและอ่อนอกอ่อนใจครับผมไม่ขัดข้องถ้าถ้าคุณหญิงเห็นว่ามันจะช่วยคนไข้ดีขึ้น ท่านสุภาพสตรีชราลุกขึ้นยืนช้าๆชั่วขณะหนึ่งเธอมองดูหน้าเขาด้วยในตาอันแจ่มใส ครั้นแล้วในตาคู่นั้นก็มัวไปด้วยความตื้นตันใจ ขณะที่ท่านก้าวเข้าไปหาเขายกมือข้างหนึ่งขึ้นแตะที่ไหล่ขอบใจเธอมากทำลองเสียงของเธอเครือฉันฉันอยากจะให้นเรนเป็นเธอได้สักหนึ่งในสิบหรือในร้อยในพันก็ยังดีฉัน ฉันปรารถนาที่สุดที่จะได้อย่างเธอ ต่อมาจากนั้นเธอก็หันกลับมือข้างหนึ่งยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับตา ชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานร่างนั้นก็หายลับออกจากประตูห้องไป ภายหลังที่คุณหญิงไปแล้วธำรงยังนั่งอยู่ที่นั่นอีกนานจนกระทั่งสายสวรรค์เสร็จจากธุระบนตึกในลงมาพบเข้าด้วยความประหลาดใจเมื่อเปิดไฟหอนั่งและเห็นเขาอยู่มืดๆแต่ลำพังคนเดียว ท่ออยู่นี่เองอึ่งตามหาเสียแทบตายหล่อนว่าคุณพ่อกำลังรอทานข้าวอยู่แล้วค่ะให้มาเชิญคุณอา เขาลุกขึ้นยืนด้วยกิริยายืดยาดของคนชรา มองดูหน้าหล่อนอย่างลังเลอยู่หน่อยนึงแล้วก็เอ่ย คุณหญิงเพิ่มเพิ่งไปเมื่อสักครู่นี้เองไม่อึ่งทายออกไหมว่าท่านมาทำอะไรกับฉัน สายสวรรค์ได้ฟังนิสัยช่างพูดก็อดปรากฏออกมาไม่ได้ นั่งทายปริศนากันในที่มืดกำมังคะหรือหรือจ้ำจี้จ้ำหล่อนหยุดไว้เพียงเท่านั้นเพราะได้คิดขึ้นมาทันเมื่อเห็นเขาส่ายหน้าไปมาพลางยิ้มอย่างเศร้าๆท่านขอร้องให้ฉันขึ้นไปรับภัคคินีลงมาจากปากน้ำโพ เขาบอกรับเยพักสายสวรรค์หลุดปากออกมาได้เพียงเท่านั้นก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตะลึงงันไปหมายหมายความว่าคุณอา อืมฉันยอมรับภาระนั้นแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะทำเพื่อเห็นแก่เขา แม่เขาพ่อเขาแล้วก็แม่อึ่งเอง สายสวรรค์รู้สึกว่าวาจาเหล่านั้นช่างปราศจากกังวานเสียนี่กระไรในขณะเดียวกันช่างเต็มไปด้วยความรู้สึกเสียนี่กระไรหล่อนเงยขึ้นดูหน้าซึ่งริ้วรอยเริ่มปรากฏที่หน้าผากและริมฝีปากหนานั้นรู้สึกหัวใจสั่นเมื่อคิดไปถึงความทนทุกข์ทรมานที่เขาได้รับมาแล้วและริมฝีปากสั่นเมื่อเอ่ยขึ้น แล้วสำหรับคุณอาล่ะคะ สำหรับฉันธำรงยิ้มละไมแต่จากในตาที่กระพริบถี่สายสวรรค์รู้ดีว่าเขากำลังคิดอะไรสำหรับฉันไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปเพียงแต่ขอให้เป็นอย่างคุณหญิงเพิ่มท่านพูดเถอะว่าน้าเขามีหวังจะอยู่ถ้าภัคคินีกลับหมอพูดอย่างนั้นไม่ใช่เหรอค่ะหมอเคยพูดอย่างนั้นสายสวรรค์ตอบแต่ก็นานมาแล้วถึงกระนั้นก็ควรจะลองดูธำรงว่า ค่ะอึ่งเองก็คิดว่าควรจะลองดูสายสวรรค์ตอบแต่อึ่งคิดว่าคุณอาลองปรึกษาคุณพ่อสักหน่อยไม่ดีหรือคะ คุณพ่อเคยคัดค้านนักหนาเมื่อเอ่ยถึงยายพัก เขาหยุดไปหน่อยหนึ่งด้วยความครุ่นคิดครั้นแล้วก็ถอนใจ ฉันคิดว่าพอจะเข้าใจความรู้สึกของพ่อเขาการกลับมาของพักอาจจะมีทั้งคุณและโทษการกลับมาของเขาหมายถึงทั้งชีวิตและความแสลงใจน้าเขาอาจจะอยู่ต่อไปไม่มีใครบอกได้ถึงปาฏิหาริย์ของความรักแต่ความปวดร้าวจากความหลังก็มากพอสำหรับพ่อเขาผู้ลืมอะไรได้ยากอย่างไรก็ดีความคิดของคุณหญิงเพิ่มมีค่าควรแก่การเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างการอยู่กับการตายควรแก่การเสี่ยงทั้งนั้นลำพังฉันคนเดียวอาจจะทำอะไรไม่สำเร็จข้อนี้แหละที่แม่อึ่งจะต้องช่วยด้วยเราจะไม่แพร่งพรายอะไรออกไปจนกว่าจะแน่ใจว่าความพยายามของฉันที่จะรับตัวภัคคินีกลับมาจะสำเร็จหรือไม่ฟังฉันจะออกเดินทางทันทีโดยรถขบวนพิษณุโลกเช้าพรุ่งนี้ฟังตามคำชี้แจงของคุณสุดาที่เล่ากับแม่อึงการหาตำแหน่งแห่งที่ของภัคคินีเขาคงจะไม่ยากนักมันอาจจะกินเวลาเพียงสองสามวันแต่มันก็อาจจะนานเป็นอาทิตย์อาทิตย์ขึ้นไปฉันพักที่ไหนจะบอกให้แม่อึ่งรู้ได้ความละเอียดยังไงจะรีบมาบอกแม่อึ่งทราบภาระสำคัญของแม่อึ่งอยู่ที่พยายามปูพื้นให้ดีสำหรับความรู้สึกของน้าเขาก่อนที่จะได้พบกับภัคคินีบอกเขาว่ายังมีหวังที่พักจะกลับบอกเขาว่าช้าหรือเร็วก็ตามพักจะต้องกลับมาหาแม่ฉันแน่ใจว่าจะสามารถพาเขากลับมาได้ หญิงสาวมองหน้าชายผู้ทนทุกข์ทรมานด้วยความอัดอั้นตันใจ คุณอาแน่ใจอย่างนั้นจริงๆหล่อนถามฉันแน่ใจ ธำรงยิ้มเศร้าๆบอกไม่ถูกว่าอะไรทำให้แน่ใจจะด้วยอุปทานด้วยสัญชาตญาณหรือความที่คุ้นกับจิตใจภัคคินีมาเป็นเวลานานไม่รู้ได้แน่ใจแต่ว่าถ้าฉันพยายามพอภัคคินีจะต้องกลับ ก็ก็ต่อจากนั้นไปละคะเสียงของหญิงสาวแผ่วเบาเขาเลิกคิ้วอย่างประหลาดใจ ต่อจากนั้นไปไม่อึ่งหมายถึงปัญหาระหว่างฉันกับภัคคินี อีกครั้งหนึ่งธำรงกลับเป็นชายชราที่อิดโรยราวกับใกล้วาระสุดท้ายของคนเดินทางไกล เรื่องนั้นถึงอวสานนานแล้วทำไมไม่อึ่งรื้อขึ้นมาอีกสายสวรรค์ก้มหน้าลงมองดูพื้นพูดตะกุกตะกักอึ่งเสียใจค่ะอึ่งอึ่งไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินเข้าไปในความทรงจำที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณอาแต่แต่อึ่งคิดว่าความรักของผู้ชายอย่างคุณอาครั้งหนึ่งลงรักแล้วลืมไม่ได้รักแล้วจะรักเสมอไป รักเสมอไป ธำรงทวนคำด้วยเสียงแหบห้าวเขาถอยกลับเข้าไปอยู่ในเงามืดของแสงไฟภายใต้ดวงโคมราวกับจะซ่อนสีหน้าและความรู้สึกซึ่งซ่านออกมาปรากฏอยู่ที่ในตาต่อมาสักครู่ก็หัวเราะด้วยความพยายาม ฝันอย่างเด็กผู้หญิงที่ไม่เคยรู้จักว่าความรักคืออะไรตามเคยแม่อึ่งจะไม่พูดอย่างนั้นเลยถ้ารู้ว่าความรักเป็นความทุกข์ความปรารถนาก็เป็นความทุกข์หัวใจคนเราไม่ทนทานอะไรนักหนาหรอกแม่อึ่งถึงจะเป็นหัวใจผู้ชายอย่างฉันครั้งหนึ่งท่านหญิงครั้งสองและครั้งสุดท้ายภัคคินีฟ้าอาจจะผ่าทีเดียวสองครั้งแต่มันก็ควรจะเป็นครั้งสุดท้ายไม่ใช่เหรอ หญิงสาวยกมือข้างหนึ่งขึ้นลูบหน้าผากแล้วลดลงมากุมตาไว้ หมายความว่าคุณอาคุณอายอมรับภาระครั้งนี้เพื่อพวกเราเท่านั้นด้วยการเสียสละต่อความรู้สึกใดๆของคุณอาเอง เสียงหัวเราะทุ้มๆเยือกเย็นของธำรงดังอย่างอารมณ์ดีมาจากภายใต้เงามืดของดวงโคมนาฬิกาตั้งหน้าหอนั่งตีเจ็ดครั้งบอกเวลาทุ่มตรงแต่ก็ดูจะไม่ได้รับความสนใจจากผู้ใด เมื่อแม่อึ่งพูดอย่างนั้นฉันก็อยากจะว่าแม่อึ่งเข้าใจผิดอีกเขาบอกเพราะว่าฉันรับภาระและคำขอร้องของคุณหญิงเพิ่มคราวนี้ด้วยความเห็นแก่ตัวของฉันเอง โดยส่วนหนึ่งก็เหมือนว่าเขาจะสารภาพออกมาด้วยความจริงใจ ชั่วขณะหนึ่งสัญชาตญาณของป่าดงพงไพรซึ่งแฝงอยู่ในอนุสติของมนุษย์ทุกคนเข้าครอบงำความประณีตละเอียดอ่อนใดๆที่พื้นฐานของการศึกษาและการอบรมที่ได้รับมาแต่อ้อนแต่ออก ชั่วขณะหนึ่งธำรงพระอิฐพระปูนกลายร่างเป็นผู้ชายที่เต็มไปด้วยเลือดด้วยเนื้อและความปรารถนาอันแรงกล้าไปเขาต้องการจะได้พิสูจน์ด้วยสายตาของตนเองว่าผู้ชายที่เพชรคินียอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอันมีค่าแก่คนเราพาหล่อนไปสู่ชีวิตอันใดบ้างฟังดูมันอาจจะเป็นการโหดร้ายเป็นการประชดประชันไกลๆแก้แค้นกันอย่างสุภาพแต่ทารุณแต่มันก็เป็นความจริงอย่างน้อยที่สุดก็ชั่วขณะนั้น อย่าเป็นห่วงฉันเขาบอกเป็นห่วงน้าเขาและคนอื่นที่แม่อึ่งต้องรับผิดชอบนั่นแหละจะช่วยให้เรื่องทั้งหลายง่ายเข้าไปเถอะไปกินข้าวพ่อเขาจะคอย